ทุกคน ยายทิพย์เดินผ่านมาริมห้วยนี่ ได้ยินเสียงน้ำดังตุ้ม ทิพย์มาดูก่อน เสียงกระโดดน้ำตุ้มเลย อะไรเนาะ ดูสิอะไรอยู่ในนั่น เสียงกระโดดน้ำแตกตุ้มเลย เอ้ย โอ้ย อะไรนั่น อุ้ย อุ้ย ตัวเบ้อเร่อเลย ตัวเบ้อเร่อเลย ไหน ไหน โอ้ย นึกว่าอะไรกระโดดลงน้ำดังตุ้ม นึกว่าปลาผุดปลาว่ายอยู่ในหนองน้ำโน่นทุกคน ไปแล้ว เดินผ่านมาพอดีจ้ะ ได้ยินเสียงน้ำแตกตุ้มตุ้ม ที่แท้ก็เจ้าเงินเจ้าทองเขานี่เอง เขาลงไปในน้ำโน่นจ้ะทุกคน มีสองตัว สงสัยวิ่งไล่กันจ้ะ สงสัยวิ่งไล่กันนู่น สงสัยวิ่งไล่กันอยู่ตรงนู้นจ้ะทุกคน อยู่ในหนองบัว ในบึงบัว นู่นจะลอยอยู่นู่น นู่น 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 เห็นแต่หัว เห็นแต่หลัง เห็นแต่หัว ลอยไปแล้ว ลอยไปแล้ว เงินทอง เจ้าเงินเจ้าทอง จะไปไหน เขาคงจะมาหาอาหารของเขานะจ๊ะ เขาก็โดดลงน้ำตุ้มเลย ยายทิพย์นึกว่าเสียงอะไร เดินผ่านมาพอดี ไปแล้วจ้ะนู่น เห็นแต่หลังไวๆ ไปแล้วจ้า บายบาย ไปแล้วนะ อ้าว เดี๋ยวเดินไปดูตรงนี้ก่อน ว่าจะไป มองเห็นอะไรแวบๆ มองเห็นอะไรแวบๆ อุ้ย ไข่หอยเชอรี่ สีสวยมากเลย ไข่หอยเชอรี่จ้า สีชมพูอองตอง จงงามคักงามแน่ ป๊าด ในหนองนี่คือสิมีแต่หอยเชอรี่ ดูสิทุกคน ในบึงบัวนี่คงจะมีแต่หอยเชอรี่แน่เลย ดูค่ะ ไข่ของเขา สีชมพู นี่ สีชมพูอยู่บนลำบัวต้นบัว ขึ้นมาไข่ไว้คงจะเป็นหลายร้อยฟองจ้ะทุกคน ตามธรรมชาติของเขานั่นแหละจ้ะ ในหนองนี่ก็จะมีทั้งปลา มีทั้งหอย มีทั้งเจ้าเงินเจ้าทองอยู่เต็มเลย โอ้นจ้ะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ทุกคน